สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูเอ๋เหมือนเช่นเคยค่ะ วันนี้เราพบกันในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะเด็กๆ ซึ่งวิทยาศาสตร์วันนี้เด็กก็จะพาเด็กๆมาสำรวจเกี่ยวกับร่างกายของคนเรา และการดูแลรักษาร่างกายของตัวเรานั่นเองนะคะลูก วันนี้เราจะเรียนการล้างมือปลอดโรคกันนั่นเองนะคะลูก เพราะว่าสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิดของเราเนี่ยกำลังแพร่ระบาดเป็นอย่างมากเลย ในใบงานของเราในวิชาวิทยาศาสตร์ก็จะมีการให้เด็กๆได้ล้างมือกันทั้งหมดเจ็ดขั้นตอนด้วยกันค่ะเมื่อเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆหยิบหนังสือวิทยาศาสตร์ของเรานะคะลูกเล่มนี้ขึ้นมาเลย เด็กเก่งวิทยาศาสตร์ของเราเล่มนี้ขึ้นมาเลยแล้วเด็กๆเปิดหน้านี้ของเราขึ้นมาได้เลย แล้วเด็กๆก็ดูบนกระดานพร้อมๆกับคุณครูแล้วก็เด็กก็เติมหมายเลขลงไป การล้างมือเจ็ดขั้นตอนให้สำหรับปลอดโรคเนี่ยมีลักษณะการล้างเป็นอย่างไรบ้างอ่ะเมื่อพร้อมแล้วเด็กๆอ่ะไปดูบนกระดานพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆอ่ะเด็กๆมาดูเลยนะลูกการล้างมือปลอดโรคของเราเด็กๆเห็นไหมลูกว่ามืออ่ะเด็กๆดูเลยมือของเด็กผู้ชายคนเนี้ยมีเชื้อโรคเต็มไปหมดเลยอ่ะเด็กผู้ชายคนนี้ก็บอกเด็กๆว่าไปล้างมือกันดีกว่าครับอ่าชวนเพื่อนๆไปล้างมือเลยอ่ะเด็กๆใส่หมายเลขตามคุณครูไปได้เลยนะคะลูกอ้าวหนึ่งเลย บอกว่าฝ่ามือถูกันฝ่ามือถูกันก็คือนี่เลยลูกนี่เรียกว่าฝ่ามือของเรานั่นเองล้างให้สะอาดเลยถูกันนานๆเลยนะคะลูกฝ่ามือถูกันแบบนี้เลยอ้าวต่อไปสองสองฝ่ามือถูหลังมือฝ่ามือถูหลังมือเป็นแบบไหนเอ่ยเป็นแบบนี้เลยลูกเราใช้มือนี่ฝ่ามือของเรามือนี้ถูหลังมือมือนี้แล้วก็สลับกันเลยเอาอีกมือหนึ่งถูอีกมือหนึ่งสลับไปสลับมาให้สะอาดเลยนะคะลูกแล้วก็ถูซอกนิ้วด้วยเด็กๆนะคะลูกถูซอกนิ้วให้สะอาดเลยตามภาพเลยลูกอ่าต่อไปเอ้ยสามใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือนะคะลูกใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือก็แบบนี้เลยและนิ้วถูซอกนิ้วเราก็เอานิ้วเนี่ยถูซอกนิ้วแบบนี้เลยนะคะลูกให้สะอาดเลยฝ่ามือถูและซอกนิ้วเราก็ถูกันแบบนี้ให้สะอาดเลยนะคะลูกอ้าวต่อไปเลยสี่สี่ใช้หลังมือถูฝ่ามือหลังมืออยู่ไหนเอ่ยนี่เลยลูกเราก็ใช้หลังมือถูฝ่ามือแบบนี้เลยนะคะก็ถูแบบนี้เลยสลับกันทั้งสองข้างเลยนะคะลูกต่อไปเลยห้าถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบโดยใช้ฝ่ามือเลยนะคะลูกแบบนี้เลยอ้าวเราสลับกันแบบนี้เลยนะคะลูกถูแบบนี้ให้สะอาดเลยนะคะลูกต่อไปเลยหกปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือปลายนิ้วของเรานี่เองถูขวางฝ่ามือเลยลูกเนี่ยถูให้สะอาดเลยทั้งสองข้างเลยเนี่ยปลายนิ้วของเราเนี่ยถูให้สะอาดทั้งสองข้างเลยลูกนี่เลยเด็กก็ใส่หมายเลขให้ถูกต้องนะคะแล้วเด็กก็ล้างแบบนี้เลยนะคะลูกอ้าวเจ็ดถูรอบข้อมือเอานะคะลูกอ้าวเราก็ถูทั้งสองข้างเลยนะคะลูกให้สะอาดเลยอ่านี่เรียกว่า ล้างมือปลอดโรคเจ็ดขั้นตอนด้วยกันเด็กๆใส่หมายเลขให้ถูกแล้วเด็กก็ต้องล้างให้สะอาดแบบนี้เลยนะคะลูกอ้าวต่อไปเด็กๆเปิดหน้านี้มาเลยลูกหน้านี้เลยเลยสักวันหนึ่งเราจะโตอ่าเด็กๆสังเกตเลยการเจริญเติบโตเราจะมาเรียนการเจริญเติบโตของร่างกายของคนเรานั่นเองนะลูกร่างกายในใบงานของเด็กๆลูกมีอายุเท่าไหร่บ้างเด็กมาดูเลยนะคะลูกอ่าแรกเลยอายุสิบเดือนเด็กๆสังเกตลูกอายุสิบเดือนเป็นยังไงลูกยังเล็กๆอยู่ร่างกายของคนเรายังเดินไม่ได้ต้องใช้อาศัยอะไรลูกเรียกว่าคานลูกต้องคานไปยังเดินไม่ได้พอต่อมาร่างกายของเราเจริญเติบโตเป็นห้าปีห้าปีเด็กๆสังเกตไหมเราก็จะตัวโตสามารถยืนได้แล้วก็เดินได้นั่นเองต่อไปเลยเมื่ออายุสิบปีเห็นไหมร่างกายก็เจริญเติบโตเป็นไงลูกตัวสูงขึ้นมาเลยเห็นไหมลูกสูงกว่าห้าปีนะคะต่อไปเลยอายุสามสิบปีเห็นไหมลูกว่าร่างกายเนี่ยก็เจริญเติบโตนี่ครูเอ๋บอกว่าร่างกายของคนเราเจริญเติบโตเรื่อยตั้งแต่แรกเกิดจนถึงสิบแปดถึงยี่สิบปีก็จะหยุดเจริญเติบโตเพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องกินอาหารดื่มนม มากๆในตอนที่เด็กยังอายุน้อยๆอยู่พอถึงอายุสิบแปดถึงยี่สิบร่างกายก็หยุดเจริญเติบโตและไม่สูงแล้วนะคะลูกหมายถึงตัวสูงเนี่ยเราจะไม่สูงแล้วแต่เราจะมีอ้วนอย่างเดียวเลยถ้ากินมากนะคะลูกเด็กๆเปรียบเทียบร่างกายของเรานะอ้าวต่อไปเลยเป็น ห้าสิบปีเด็กๆดูลูกห้าสิบปีเป็นยังไงลูกเริ่มจะเป็นผู้ใหญ่แล้วเห็นไหมลูกเห็นไหมร่างกายของเราก็จะถอยลงแล้วทีเนี้ยร่างกายของเราไม่เจริญเติบโตแล้วต่อไปเป็นอายุเจ็ดสิบปีซึ่งเรียกว่าเป็นยังไงลูกคนแก่แล้วหลังที่เคยตรงๆก็จะเป็นยังไงลูกหลังค่อมแล้วใช่ไหมอ่าเด็กๆสังเกตนะลูกสังเกตภาพเลยนะคะลูกอ่าเมื่อเด็กๆได้ดูการเจริญเติบโตของร่างกายของเราแล้วทีนี้ใบงานของเราก็คือหน้านี้ก็ให้เด็กๆทำอะไรเอ่ยวาดรูปลูกวาดรูปหน้าตาและ ศีรษะของเด็กๆก็คือผมของเด็กๆเนี่ยให้ตามอายุด้านบนเลยนะลูกเมื่ออายุห้าปีร่างกายหน้าตาเป็นอย่างไรของตัวเด็กของตัวเรานั่นเองอายุสิบห้าปีเป็นอย่างไรนะคะลูกอายุห้าสิบปีเป็นอย่างไรและอายุเจ็ดสิบปีเป็นอย่างไรอ่าหรือเด็กๆสามารถจินตนาการ เองก็ได้ว่าเราร่างกายเจริญเติบโตแล้วเป็นอย่างไรกันนั่นเองนะคะลูกอ่าครูเอ็มก็ฝากใบงานในวิชาวิทยาศาสตร์ของเราไว้สองหน้าด้วยกันค่ะคุณเด็กๆทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูเหมือนเช่นเคยค่ะอ่ะและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ